ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิกนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะอันดับแรกนะคะก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะสำหรับวันที่ เก้า กันยายนนี้นะคะ เป็น เก้า เดือน เก้า นะคะ ใครที่สนใจนะคะที่จะ ดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ก็จะมีช่วงที่ให้แบบ จองกันในราคาพิเศษนะคะ ในวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ วันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะที่ความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ Main Energy ที่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Three of Cups นะคะ สามถ้วยนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะว่าในช่วงนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับเรื่องราวความรักในชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดีใจ หรือว่ามีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีความสุขนะคะ ในส่วนของบรรยากาศความรักความสัมพันธ์เนี่ยได้เป็นไพ่ The Emperor นะคะ Nine of Wands นะคะ Five of Swords Ten of Wands นะคะ ฉันมองว่าในตรงเนี้ยนะคะ Energy เหมือนกับว่าจะมีการ take action นะคะ จากคนใดคนหนึ่งที่เขาเองก็มีความรู้สึกดีให้กับคุณมากๆนะคะ แต่เขา ไม่เคยที่จะแสดงออกอย่างชัดเจนเลย เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแบบ นานมากๆแล้ว หรือว่าแอบมีใจแอบมีความรู้สึกให้คุณแบบนานมากๆแล้ว แต่ว่าตัวเขาเองไม่เคยเปิดเผยตัวตน ไม่เคยทำอะไรให้มันชัดเจน หรือไม่เคยทำอะไรให้มันจริงจัง เนื่องจากว่าตัวเขาเองมีความกลัวแล้วก็มีความกังวลนะคะที่จะ เอ่อบอกในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เขากลัวว่าถ้าพูดออกมาแล้ว หรือถ้าแสดงอะไรบางอย่างออกมาแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ ในที่นี้เนี่ยเห็นว่าเอ่อคนคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็น คนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีstatus อะไรที่มันชัดเจนมากนัก แต่คุณกับเขาว่าเคยคุยกันมาก่อน เคยเอ่อเจอหน้าเคยพูดคุยกันมาก่อน อาจจะไม่ได้เป็นบทสนทนาที่มันดูซีเรียสหรือว่าจริงจัง เพราะว่าดูแล้วคนคนนี้ไม่ค่อยกล้า เขาไม่กล้าที่จะ take action อะไรมากให้กับความสัมพันธ์นี้เลย หรือไม่ไม่ค่อยกล้ามากที่จะ take action อะไรกับคุณ ส่วนใหญ่จะเก็บไว้คนเดียวเนื่องจากว่ากลัวนะคะ Five of Swords คือกลัวแล้วก็มีความรู้สึกกังวลนะคะอย่างมาก อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเคยถูกปฏิเสธ หรือว่าอาจจะเคยมีความทรงจำที่มันไม่ค่อยน่าจำเท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องความรัก มันก็เลยทำให้เขาคิดลบนะคะ มีความกลัว มีความกังวล แต่ ถึงแม้ว่า เขาจะกลัวเขาจะกังวลอะ แต่ว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณก็ยังคงหนักแน่นอยู่เหมือนเดิม ก็ยังคงมีอยู่แบบนั้น เขามีใจให้คุณยังไง ก็มีใจให้คุณอยู่อย่างนั้น ถึงแม้เขาจะไม่กล้าพูดกล้าบอก แต่เขาเองก็ดูเหมือนจะมองคุณอยู่ไกลๆ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณอยู่ไกลๆ โดยที่ไม่ได้ take action อะไรออกมานะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ว่าใน episode นี้เนี่ยไพ่บอกว่าเขาเองจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ จะมีการกระทำนะคะในแบบที่ชัดเจนแบบมากๆ ที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคนคนนี้เขามีใจให้กับคุณจริงๆนั่นแหละนะคะ Energy ของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Three of Pentacles นะคะ แล้วเป็นไพ่ Four of Cups ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรู้สึกลังเลสงสัยไม่แน่ใจเกี่ยวกับคนคนนี้ว่า เอ๊ะ สรุปแล้วคนคนนี้เขามีใจให้กับคุณจริงๆหรือเปล่า เขาชอบคุณจริงๆหรือเปล่า การที่เขาเข้ามาคุยหรือการที่เขาชวนเราไปนั่นมานี่ การที่เรามีเวลาร่วมกันในแบบที่พิเศษ กว่าคนอื่นๆเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันแน่ คุณอาจจะเคย คิดแล้วก็เคย เอ่อ เหมือนกับว่าสงสัยนะคะ เกี่ยวกับในพฤติกรรมของคนคนนี้ แต่ว่า ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนจะสงสัยหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ คำตอบที่ได้ก็จะเดิมๆ ก็คือเขาไม่ได้คิดอะไร เออ เขาทำเหมือนว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเกินกว่าพี่น้อง เขาไม่ได้คิดอะไรเกินกว่าเพื่อน แต่ว่าการกระทำเขามันก็ชัดเจนว่าเขาก็ไม่ได้พี่น้องกับเราเท่าไหร่หรอกนะคะ ทีนี้สำหรับใน episode นี้ธาตุน้ำนะคะ ซินมีความรู้สึกว่าคุณจะได้พูดคุยอย่างตรงไปตรงมากับคนคนนี้แหละว่าสรุปแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ อาจจะเป็นเขาเองที่เป็นคน take action หรือว่าเป็นคนที่เปิดประเด็นในเรื่องนี้ก่อนเอง หรือพูดคุยเรื่องนี้ก่อนเองนะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณกับเขาได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวเขาเองได้เป็นไพ่ Five of Cups นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Two of Pentacles อืม เขาว่ามีความ กลัวหรือว่ามีความกังวลในเรื่องความรักจริงๆด้วยนะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะแบบมีเรื่องแย่มากๆจริงๆอะเกิดขึ้นกับเขาจนมันทำให้เขากลัวในเรื่องเกี่ยวกับแบบความรักความสัมพันธ์ มากๆ หรืออาจจะหมายถึงเขาเป็นคนเข้าหาคนไม่เก่งก็ได้นะคะ คือเขาไม่รู้เหมือนกันว่าควรที่จะต้องทำยังไง จะต้องเข้าหายังไง เดินเข้าหายังไง แบบไหนถึงจะประทับใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนคิดเยอะ คิดมากนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ได้ take action อะไรสักที ก็คิด คิดไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ เขาเองเนี่ยพยายามนะในการที่จะเข้าหาคุณหรือว่าพยายามที่จะให้คุณกับเขามีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน เขาเองอยากที่จะแบบมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ ได้พูดคุยกับคุณอย่าง เอ่อ เปิดอกเปิดใจอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนก่อนหน้านี้มีความแบบไม่กล้าพออะ มีความกลัวมีความกังวลเรื่องราวในอดีตด้วย ถ้าสมมติว่าเคยผิดหวังอะไรมา แต่ใน episode เนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วค่ะ เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขายังกลัวหรือถ้าเขายังมีความกังวลอย่างนี้ต่อไปอะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็ไม่ได้เดินหน้าหรอก มันก็ไม่ได้ไปไหนหรอก เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจน หรือว่าเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนคนนี้นะคะ สองสัปดาห์ตรงนี้เนี่ย ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ เขาคนนี้รู้สึกยังไงคะกับชาวธาตุน้ำ เอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับในส่วนของความรู้สึกของเขาอะ เขามองว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ perfect ในสายตาของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปหน้า รูปร่างหน้าตานะคะ หรือว่า เอ่อ ปัจจัยภายนอกต่างๆ สิ่งที่มองเห็นตัวคุณเองมีเป็นคนที่มีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างที่จะตรงใจหรือว่าตรงสเปคเขา บวกกับความสามารถของคุณเองก็ค่อนข้างที่จะถูกใจเขามากๆ เรียกได้ว่าสวยทั้งข้างในและข้างนอกนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความเก่ง หรือว่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง ที่เขามีความรู้สึกว่า เออ คุณรู้จริงอะ เรื่องเนี้ยถ้าคุยกับคุณแล้วคุณรู้จริงนะคะ บวกกับ เอ่อ บางนิสัยของตัวคุณด้วยนะคะ ที่เป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นนะคะ energy ของความแบบธาตุน้ำอะนะ ดูแล take care คนอื่น ใจเขาใจเรา เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกเย็น รู้สึกสงบ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะมีพายุอะไรพัดผ่านเข้ามาทำให้เขารู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีไหม อยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นและปลอดภัยนะคะ นี่เป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณ ถามว่าเขามีใจให้ไหม เขาน่ะมีใจให้คุณค่ะ มีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ มีความรู้สึกคิดถึงนึกถึง อยากเจออยากคุยนะคะ อยากที่จะปฏิสัมพันธ์ด้วย อยากมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นฉันมองว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างมีใจให้กับคุณในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วตัวคุณเองล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา The Fool นะคะ Five of Pentacles สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ถ้าถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเนี่ย ในลึกๆของจิตใจตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ เอาจริงๆเขาก็เป็นคนที่มีคุณภาพคนหนึ่งเหมือนกัน หมายความว่าถ้าเรามองเขาในภายนอกอะนะคะ ดูเป็นคนที่เก่งในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าในการรับผิดชอบในด้านอื่นๆ คุณมองว่าเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก่ง แล้วก็หาจับตัวได้ยากมากๆ คุณก็ชื่นชอบเขานะคะ ในความเก่งหรือว่าในความที่เขาเองเป็นคนที่มั่นใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ในเรื่องของความรู้สึกอื่นๆ ฉันมีความรู้สึกว่าคุณเองก็ค่อนข้างที่จะสับสนกับคนคนนี้พอสมควร ว่าทำไม เขาถึง ชอบมี action แปลกๆกับคุณ เช่นพยายามที่จะเข้าหาแต่ก็ไม่ทำอะไรเลย คุณเคยคิดเกี่ยวกับคนคนนี้หลายครั้งหลายคราวแล้วนะคะ ว่าสรุปแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ แต่ว่าคุณอาจจะไม่เคยได้รับคำตอบ มันมีหลายครั้งที่เขาทำให้คุณสับสนนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจ ทำไมนะคะในสองสัปดาห์ตรงนี้คนคนนี้ถึงจะตัดสินใจทำอะไรให้มันชัดเจนคะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะชัดเจน กับคุณ Nine of Swords Lovers นะคะ Ace of Wands เขามีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ take action กับคุณในตอนเนี้ย ก็คงจะไม่มีเวลาไหนหรือตอนไหนแล้วแหละที่ดูจะเหมาะสม เพราะว่าถ้าสมมติเขาไม่ take action กับคุณแล้วถ้ามีคน มาชัดเจนกับคุณ ในตอนเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาก็คงจะรับไม่ได้ เขามองว่าตอนนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขาสามารถที่จะทำอะไรได้ เขามีช่วงเวลาที่เขาสามารถอยู่ใกล้คุณได้ แล้วน่าจะ พูดอะไรได้ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากที่จะทำให้มัน ชัดเจนนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีคนมาปาดหน้าเขาไปเนี่ย เขาไม่ยอมแน่ๆ เขายอมรับไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนโดยก้าวข้ามก้าวข้ามผ่านความกลัวของเขา ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในสองสัปดาห์ตรงนี้ซิดมองว่าธาตุน้ำคุณมีเกณฑ์ได้รับความชัดเจนจากใครบางคนนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ เป็นคนที่คุณสับสนอยู่นั่นแหละ ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความกลัวแต่ซิดมองว่าในสองสัปดาห์ตรงนี้เอ่อ เหมือนเขาจะเอาชนะความกลัวของตัวเองได้อะค่ะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ ความสุขต่างๆกำลังจะตามมานะคะ เรื่องที่สงสัยนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่จะได้รับความกระจ่างนะคะ จากคนคนนี้ ฉันมองว่าเขาว่าน่าจะไปคิดทบทวนดีแล้วแหละนะคะ ว่าเขาควรที่จะยังไงกับคุณดี บางคนนะเขามีความรู้สึกรักหรือว่าความรู้สึกคิดถึงให้กับคุณมากๆ คิดถึงคุณตลอดเวลา คิดถึงคุณทุกวัน จนเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาคิดถึงกับคุณมากขนาดนี้ เขามีความรู้สึกให้คุณมากขนาดนี้ เขาจะต้อง take action อะไรบางอย่างแล้วล่ะค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ของธาตุน้ำก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ